ครับ คลิปนี้พ่อแสงพาเลาะนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะอยู่ริมโขงนะครับ มาใส่เบ็ดเหยื่อขี้กระเดือนนะครับ ใส่เบ็ดเหยื่อขี้กระเดือน นี่ครับคันเบ็ดอ๋อคันเบ็ดครับคันเบ็ดนี่ครับคันเบ็ดนะครับ ครับใส่แล้วแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามเนาะครับเนาะนะครับได้บ่ได้ก็ยังบ่รู้นะครับเอ่อขอติดตามนะครับผมใส่แล้วแล้วเรียบร้อยนะครับผมบัดนี้สิได้พาพี่น้องไปหายามเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับสิได้อิหยังแหน่นะครับผมไปเลยครับมีมีครับมีมีนั่นดีดีหลังแรกก็หมานโลดหลังแรกหลังแรกหมานเลยครับหลังแรกปลายังครับปลาประหลาดประหลาด <laughs> หลังแรกหมานเลยนะครับขออนุญาตไปครับหลังที่สองปลาครับผมหลังที่สองมีไหมร้อนครับร้อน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 ครับขออนุญาตตามเบ็ดใส่ไปไปต่อครับเบื้องหลังนี้คือบ่ร้อนอีกขออนุญาตครับไปครับไปอีกไปหลังต่อไปสามสี่หลังแล้วสามหลังเราก็ได้ตัวเดียวนี่บ่หลังนี้โอ้นี่ครับมีได้ได้ครับตายมันก็ตายไวแท้ครับไปเรื่อยๆครับผมเบื้องหลังนี้แมบแอบแฟบอยู่ถึงเดี๋ยวเนาะคือบ่คือนี่แมบโอ้หลอนอืม อนุญาตตามเหยื่อใส่ไว้ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ มีบ่น้อหลังนี้ เบิ่ง อุ้ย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  คือหนักหนัก หนักครับหนัก หนัก โอ้นี่ โอ้ ครับ โอ้หลุดครับ โอ้พัน พันลุมอุ้มอยู่ ไปเรื่อยๆครับ เบิ่งไปเรื่อยๆจน มีบ่ หลังนั้นหลุด หลัง หลอนอีก มาเบิ่งหลังนี้เบิ่งหลังนี้มึงดูมีมีตัวอยู่อันนี้ หลอน เบิ่งอีกดูมีบ่ หลอนหลายนะครับหลอน ปลาน้อย ปลาน้อยเล่นงาน อืม โอ้มีมีมีหลังนี้มีหลังนี้มีหลังนี้มี เนี่ย เอาล่ะครับ ตัวใหญ่ครับใหญ่เติบขออนุญาตเปิดเบ็ดเปิดปากนะครับเนาะไปเบิ่งหลังต่อไป สิได้บ่ นี่ครับหลอน นี่เบิ่งหลังนี้นะบัดนี้ ว่าสิมีตัวบ่ บ่มี ไปเบิ่ง ผมใส่ทีนะครับใส่ทีที น้ำขึ้นไหล น้ำขึ้นไหลครับ น้ำมันขึ้นไหล บ่ค่อยได้มื้อนี้ คือเที่ยวก่อน จะหลอน ครับมาเบื้องหลังนี้นะครับ ดิน นะครับ <laughs> ดิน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 ขึ้นว่าปลาอีหยัง ปลากดคั่งครับปลากดคั่ง ปลากดคั่ง ผิดคิวครับผิดคิว เสร็จประหลาดปลากดคั่งกิน ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลานะครับ มีบ่ หลอนอีกแล้ว ผิดคิวครับผิดคิว มาได้ยังไงนี่ มาเลยผิดคิว ใส่ประหลาด ปลาอิหยังเพิ่นกากะมังบ่บ่แม่น
ตายแล้วปรากฏ ตายก็เลยโตน้ำ
ครับผม สุดท้ายแล้วนะครับเราไปไปยามวังหันนะครับไปกู้เบ็ด บ่ได้ถ่ายนะครับฮ้อนหลาย แดดฮ้อนนะครับแดดฮ้อนบัดสุดท้าย เดี๋ยวนี้ก็ บ่ายสามโมงแล้วนะครับสามโมงกว่าเก็บเบ็ดเราสิกลับบ้านนะครับ นี่ผลงานที่ไปเก็บเบ็ดเนาะครับเนาะ ได้ ห้าหกตัวนะครับห้าหกตัวบ่ให้ได้มื้อนี้บ่คือ เดี๋ยวก่อนนะครับเที่ยว นี่นะครับ
โอ้ปลาออกแล้วไป
ไป นะครับอ่ามื้อนี้คลิปนี้คือยังสิพอส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า พ่อแสงสิพาเลาะไปไสจั่งค่อยติดตามนะครับเบิ่ง คลิปหาเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ ได้ ก็ พอได้กินแลงกินง่ายนะครับ อย่างไรก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับว่าพ่อแสงสิพาเลาะไปไส นะครับ ติดตามเบิ่งติดตามชมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขออวยพรให้พี่น้องสุผู้ทุกคนที่เข้ามา อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าจนอย่า เอ่ออย่าเจ็บอย่าจนนะครับอย่าเป็น สุขภาพแข็งแรงสู้ผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ